แจกสูตรหอยทอดสองหอยค่ะ นั่นก็คือมีหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมด้วย แต่ว่าสูตรสุขภาพเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือนี่เป็นแป้งทอดกรอบผสมพริกไทย เกลือชมพูแล้วก็ผงรสไก่นิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นคนให้เข้ากัน แต่พระเอกของเราในวันนี้ก็คือน้ำมันมะพร้าวสำหรับทอดนะคะ ซึ่งจะทำให้อาหารของเราเนี่ยกรอบนานนะทุกคนแล้วก็ไม่เหม็นหืนง่าย หอมอร่อยด้วยนะคะ ก็คือง่ายๆเลยทุกคนพอเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ พอกระทะร้อน เราก็ใส่หอยนะคะ ซึ่งผสมกับแป้งเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ แล้วพอแป้งอยู่ตัวแบบนี้นะ เราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ จะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดก็แล้วแต่ชอบเลย หนึ่งถึงสอง ฟองได้เลยนะคะ อันนี้เฟิร์นทำสำหรับ หนึ่งถึงสอง เสิร์ฟนะ ก็จะใช้ไข่หนึ่งฟองก็พอนะคะ โอเค แล้วก็พอเรากลับด้านแล้วใช่ไหม เราก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราก็ทอดต่อไป ให้น้ำมันนะทุกคนมันแทรกซึมเข้าไปในแต่ละชิ้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้แป้งทอดกรอบของเราเนี่ยกรอบทุกคน ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เราก็ใช้ไฟปานกลางถึงอ่อนนะทุกคนนะ แล้วเราก็เอามาซับน้ำมันสักนิดนึงนะคะ บนกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอาถั่วงอกนะ ซึ่งอันนี้เป็นถั่วงอกที่เฟิร์นเพาะเองนะคะ เอาลงไปผัดแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ที่ใส่หอยนางรมลงไปด้วยนะ แป๊บเดียวเลยทุกคน อันนี้คือหอยแมงภู่ที่กรอบแล้ว แล้วเราก็จะหอยนางรมที่เราลงไปรวนๆนิดนึงให้น้ำมันออก เอามา top ข้างบนค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยแล้วก็พริกไทยเป็นอันเสร็จค่ะ เนี่ยทุกคนเป็นการกินหอยทอดที่สบายใจนะคะ เพราะว่าเมื่อโดนความร้อนแล้วจะไม่เปลี่ยนเป็นของมอทรานเหนียวๆเกาะในหลอดเลือดของเรานะคะ อันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยอาจารย์เอกจะอยากกินมากเลยนะ ตามร้านทั่วไปแต่ว่ามันกินไม่ได้ไงทุกคนเราก็เลยต้องทำกินเอง แล้วพอทำกินเองอร่อยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดเลย เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ
ใครยังไม่มีน้ำมันมะพร้าวทำอาหารติดบ้านไว้นะคะ กดตะกร้าได้เลยนะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นโรงงานที่เฟิร์นกับอาจารย์เอกคัดเลือกมา เป็นแบบไม่ผ่านกรรมวิธี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติจ้า